สวัสดีครับ ช่วงซินแสไฮคลาส ชัวร์ ผม Arjan Jacky Ming กลับมาพบกับท่านอีกครั้งนะครับ วันนี้กับหัวข้อที่ว่า ฝ้าเพดานในห้องนอนที่ลาดเอียง ไม่ดีอย่างไร ไม่ดีหรอกครับท่าน นะครับ ไม่ดีหรอกครับท่าน เพราะว่า การที่พลังชี่นะครับข้างนอกหรือภายในบ้านนะครับจะ smooth ได้เนี่ย จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมีเขาเรียกว่าอยู่ใน ช่องที่มีความเคลื่อนไหวเคลื่อนตัวได้อย่างถูกวิธีนะครับฝ้าเพดานที่ลาดเอียง ทำให้กระแสพลังชี่หรือแม้แต่มวลอากาศนี่ผมอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์เลยนะ นะครับมวลอากาศมันไม่สม่ำเสมอ ฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกเลยนะครับที่เวลาท่านไปนั่ง หรือนอน ในตำแหน่งที่ฝ้าเพดานลาดเอียง โดยเฉพาะท่านนอนอยู่ในตำแหน่งที่ลาดเอียงเป็น slope ลงมาท่านจะเกิดความเจ็บป่วยไม่สบาย ได้ง่ายมาก เหตุผลที่อธิบายตามหลักของฮวงจุ้ยตรงนี้อธิบายว่า ฝ้าเพดานที่ลาดเอียงทำให้พลังชี่อันนี้สับสนและเมื่อพลังชี่ที่สับสนแล้วเนี่ยทำให้การไหลเวียนของพลังชี่ไม่ smooth จึงทำให้ผู้ที่เข้าไปอยู่ในอาศัยในสถานที่นั้นๆที่พลังชี่เคลื่อนไหวไม่ smooth ก็จะเกิดความเเขาเรียกว่า เหมือนกับว่าไม่ดีไม่ happy นะครับเกิดสุขภาพที่ไม่ค่อยดี หรือความติดขัดในเขาเรียกว่าในแง่ของกิจการงานเหตุผลอธิบายแบบง่ายๆคือว่าเพราะท่านไปนั่งอยู่ในสถานที่ที่พลังชี่ไม่ดี นะครับก็เท่ากับว่าท่านไปอยู่ในสถานที่หรือในมุมที่พลังชี่ที่ไม่ดีเหตุผลที่พลังชี่ที่ไม่ดีก็เพราะเพดานเพดานมันลาดเอียงนั่นเอง นะครับฉะนั้นการแก้ไขตรงนี้ถ้าเกิดท่านยังไม่สามารถที่จะปรับ เพดานของท่านให้มันอยู่ในระนาบที่พอเหมาะพอควรได้เนี่ยก็ให้ท่านหลีกเลี่ยงที่จะนอนในตำแหน่งที่เพดานลาดเอียงมากที่สุด ให้นอนในตำแหน่งที่เพดานสูงที่สุดอย่างน้อยท่านก็จะได้รับมวลพลังชี่ หรืออากาศที่สบายขึ้นนะครับสังเกตดูว่าเนี่ยครับเพดานที่สูงขึ้นกับเพดานที่ต่ำลงมันมีข้อแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอยู่แล้ว นะครับและอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมกำลังจะอธิบายให้ฟังหมายความว่าถ้าเกิดว่าท่านอยู่ในมุมที่พลังชี่ ลาดเอ่อพลังชี่มันไม่สมดุลเนื่องจากเพดานที่ลาดเอียงและตำแหน่งนั้นมืดด้วยนะ มืดด้วยนะครับท่านไปนอนแค่ไม่ต้องอะไรหรอกแค่เดือนเดียวนะรู้เรื่องเลยครับถ้าไม่ป่วยก็เกิดปัญหาความยุ่งยากเกิดขึ้นกับท่านแน่ๆ แน่ๆนะครับนะครับก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านนำกลับไปใช้กันให้เหมาะสมเพื่อให้เกิดความสุขความเฮงความรวย เกิดขึ้นกับท่านนั่นยังไงล่ะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่อาณาจักรรับสร้างบ้านหรูชั้นนำของเมืองไทยนะครับบริษัท Master Plan หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับบ้านแต่ละหลังสวยทุกหลังเลยนะครับสวยเด่นทุกหลังเลยทีเดียวนะครับ ผมเองก็เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทนี้นะครับวันนี้ผมอาจารย์ Jacky Ming ซินแสไฮคลาส ชัวร์ ขอลาท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อๆไป สวัสดีครับ